ขอห้ามกินจริงๆ โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา เดี๋ยวผมโอมทุกคนร้องเพียงดังๆได้ไหมครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไรแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆมาที่นี่นะมาเจอคนดูนะมีหลายเรื่องอยากจะถามมากเลยเรื่องโดยเฉพาะเรื่องแรกครับมีใครผ่านการอินเทรนด์มาแล้วบ้างครับ รู้จักอินเทรนด์มา <laughs> ผ่านการเป็นโควิดมากันแล้วหรือยังครับ จริงเหรอ จริงเหรอครับ มีใครเป็นแล้วขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ อุ้ยทำไมคนที่นี่แข็งแรงจัง แม่ค้าไม่ขายแล้วครับเป็นโควิดกันแล้วขอดูมือหน่อย นี่คนอินเทรนด์คนอินเทรนด์นะครับผม แต่สำหรับคนที่เป็นมาแล้วเนี่ยก็จะมองคนที่ยังไม่เป็นว่า ไงครับ รอดมาได้ยังไงใช่ไหมฮะ ผมผ่านพ้นนะมาหลายซีซั่นมากแบบเฮ้ยเราคนแข็งแรงชัวร์ๆปรากฏไม่รอดเฉยเลยนะฮะ แบบอาการนะมัน ความเป็นนักร้องเนี่ยพอมาเจอโควิดปุ๊บโอ้โหรู้สึกโอ้ยจะเอาแรงที่ไหนไปพูดไปร้องเพลงกับเขามีช่วงนี้นี่แหละฮะแข็งแรงแล้ว เป็นมาร่วมเกือบ2 เดือนแล้วครับเพราะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากเดินมาหอมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ <laughs> แล้วก็ เผื่อทุกท่านไม่รู้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากเอาน้ำเอาข้าวเอาอะไรมาส่งเนี่ย เขาไม่ให้อยู่ใกล้กันวางไว้หน้าเวทีได้ครับ <laughs> เดินมาปุ๊บเนี่ยไม่น่าเกลียดนะฮะเอามาวางไว้ปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จผมจะ แต่นี่ขอทีขอหน่อยเถอะนะมาลัยเนี่ยขอหน่อยเถอะ นะขอหน่อยเถอะนะครับอ่ะเขาห้ามเดินขึ้นมาใกล้ๆเวทีอ่ะผมลงไปจากเวทีก็ได้ เอาเยอะนี่ดูเขาเรียกมิติใหม่ของการให้พวงมาลัยเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคไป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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนีเลยหนีเลย <laughs> นะฮะ มันจะยากลำบากนิดนึง มันจะยากลำบากนิดนึงอ่ะ โอเคครับผมเพื่อบรรยากาศจะได้ไม่หายชิวไปมากกว่านี้ก็มารับฟังเพลงดีๆเพราะๆกันต่อเลยแล้วกันนะครับ